สวัสดีนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สีเหลืองสองชนิดนะคะ นี่คือดอกทองอุไรนะคะ สวยเลยนะคะ ดอกทองอุไรนะคะ ออกดอกสวยมากๆนะคะ ดอกทองอุไรและดอกบานบุรีนะคะ จะบานพร้อมกันนะคะ ดอกคูณนั้นจะร่วงหมดต้นแล้วนะคะ ดอกบานบุรีกับดอกทองอุไรนี้จะบานตลอดนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีอีกนะคะ นี่ดอกต้อยติ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่บานบุรีค่ะ สวยนะคะ สวยมากนะคะ สีเหลืองเหมือนกันนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ กำลังบานเชียวนะคะ สวยมากค่ะ จะปลูกเป็นสองต้นเลยนะคะ มีต้นทองอุไรอีกนะคะ ทองอุไรกับบานบุรีปลูกด้วยกันนะคะ เป็นคู่แฝดกันเลยนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ปลูกด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้เพื่อนๆและ เอฟ ซี ชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Thanks for watching. สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย.